กำลัง จะปล่อยว่าวนะครับ มีแต่ภูเขานั่นเลยครับ วันนี้ฝนตกลินๆครับแต่ว่า ลมไม่ค่อยมีครับแต่ว่ามันได้มาแล้วเนาะ เดี๋ยว ไปวิ่งก่อนครับ นู่นว่าวอยู่นู่นครับ ภูเขา บังลมไม่หมดนะครับ ฝนก็ลินๆครับ แต่ก็ได้ออกมาแล้ว เตรียมพร้อมนะ เอาไป น่าจะเบา แก้ใหม่ครับ ทดลองว่าวครับ ฝนก็ กำลังตก นะครับภูเขา ภูเขาหลายรอบ เดี๋ยวเราไปลองขึ้นดูนะครับ ลมอยู่ มีอยู่ครับ แต่ว่าไม่แรงครับ ลองดูนะครับ เอ้า เอาใหม่ครับ ลองใหม่ลองใหม่ ลองดู ครับเอาว่าวขึ้นตาม ภูเขานะครับ โอ้ เฮ้ย มันลงท่านี้ครับ ก็ถือว่าสวยครับท่าสวย เออ โอเคครับสวยมาก
It's been three days since I've seen you.